มาถ่ายอีกเรื่องหมื่น
อีกเทียนึง เอามาเด้อ ถ้าเอาอีกเทียนึง
พอแล้ว
นี่ได้แก้ว
อ๋อ
ตอนลากรถกันมาสั่นคนมาสั่น
นี่นี่นี่ เอาไป
มันดีแล้ว
ยานพาหนะที่จะใช้กลับครับหลังจากรถติดลมครับ กลับไม่ได้เสียมีแซวไล่ เอารถไถมารับครับ
เอาทายตอนท้ายอันนี้เนี่ยเอานี่
มีแซวไล่รถไถมารับครับ
พอเสือนี่ ไปหัวพายังเจ้าอยู่นี่
หาครับ ธรรมดาไปไม่ได้ติด
ฮะ
เอามาหอยไว้แล้วนะก็อย่าไปซัก
บ้า
เอานะ รถมันติดครับไปไม่ได้ต้องอาศัยเจ้าหมีพาไปครับผม ต้องเกาะ รถไปครับ รถซื้อแกงครับผม
ก็บอกถ้าคิดถ้าก็ว่า
ครับเกาะคาดไป
มาแล้วมันมีเขาตัวตะกาเก่าผม
มือเหยียบตรงนี้ไปครับ เอาคาดขึ้นเอาคาดขึ้นเอาคาดขึ้นจะได้ไป
กล้าลูกแล้ว เอาแต่ตัว
เดี๋ยวเดินไปรอข้างบนครับเพื่อป้องกันอันตราย นี่แหละเหตุผลทำไมถึงเดินจนรองเท้าขาดครับ ดู รอยติด รถมาไม่ได้ครับ ต้องรถไถอย่างเดียวครับผม รถไถขึ้นมาแล้วครับแค่พาหนะ รถไถยังติดครับโอ้ บัดซบ ฝนมาอีกแล้วต้องรีบครับ ล็อกขึ้นตรงนี้ดีๆครับเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวเบิ่งไปจะลง
นะ
เจ้าคือบ่เหยียบเหล็กผมดีกว่า
เล็กไหนอ่ะ
เหล็กเถอะ
นี่วะ เดี๋ยวมันคือเอ็นไปเอ็นมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใส่เลย โอ้โหทรมานนี่
เอาเพลงกุญแจ เจ้าเขย่ามึงทางน้ำมันเบื้องหอดบ่ขนาด
หัว เสียงเหรอ
ฮะ
บ่เสียง ซื้อแกงครับ เสี่ยหมีครับเจ้าของรถซื้อแกง อู่เถื่อนครับ แจ้งตำรวจมาค้นได้ครับ นะครับดูใจรถซื้อแกงครับ แรงได้ยังไง ชาร์จแต่ละทีดูดิ
ตาทีขาหลุด มาไม่ต้องพูดถึง
เสียหมีครับ
นอนร้านเลย
เจ้าของอู่รถซื้อแกงครับ อู่เถื่อนครับ ใครหาอะไรสงสัยว่าหายก็มาแถวนี้ได้นะครับ <laughs> ที่สงสัยว่ารถหายอะไรหายก็มาดูได้นะครับ นี่ตัวแรงครับคันนี้ ยังไม่ทันอลุยครับ
อย่านะครับแต่งเครื่องเป็นแสนนะเพชรบูรณ์
รุ่นแรก ครับคันนี้
อย่าไปแต่งแข่งที่เพชรบูรณ์เลย
ขอท้าคนโคกรถไถทองคำครับมาเจอ กับคันนี้ก่อนครับคันนี้ คนโคกเป็นแสนคันนี้ 2,000 ครับแต่วิ่งแรง ขอท้าเจอครับ ดูเครื่องก่อน
มือหนึ่งครับแม่หนึ่งเพชรบูรณ์มาเลย
ดูก่อนครับดูก่อนดูความเก่าลายคามก่อนครับ เก่าไม่เก่าดูครับฝุ่นเกาะหมด เก่าไม่เก่าครับเห็นว่าเครื่อง
น้ำมันเยิ้มหยด
นี่ครับสังเกตได้
ของแท้ต้องมีเยิ้มหยด
เครื่องนี่ครับอุปกรณ์การสตาร์ททันสมัยครับ ทันสมัยไม่มีนี่หม้อคาบูมองไม่เห็นเลยครับ เห็นไหมครับป้องกัน การอ่านเกมนะครับเนี่ยมองเห็นนี่เราจะ สตาร์ทรุ่นนี้สุดยอดมากครับขอท้าคนพวกรถไถทองคำครับเวลาเราสตาร์ททีเราจะ เอาหมุนในนี้นะครับ
ไม่มียัดไส้
ปั่นไฟนะครับของแท้
ไม่มียัดไส้ครับ
ดั้งเดิมครับ ขอบอกนะครับ ขอท้าครับขอท้า
ถ้าไม้หมดป่าก็ยี่แหละดูสิครับ ทั้งตอทั้งไม้ขากึ่ง
ขอท้า
อยู่นี่หมด
นี่ สายคันเร่งครับปกติเขาใช้ลวดนะครับแต่เราไม่ใช้ลวดเราใช้เชือกครับใช้เชือก
ไทยประดิษฐ์แท้
ใช้เชือกคำเอาเลยครับไม่ต้องห่วง นี่เขามีลวดแต่เราใช้เชือกในคันเร่งได้นี่เวิ่งเราใช้
รวดต้องเสียเวลาเสียน้ำมันไปหาตลาดอีก
เชือกครับเชือกจริงๆให้ดู ท้าเลยคนโคกรถไถทองคำมาเจอหน่อย เครื่องมันแสนตัวเครื่อง2,000กว่าเนี่ย
ปอยละ 12 บาท
นี่มือกรองอากาศ ตัวแรงมาจาก ฮอลแลนด์เลยนะครับ หม้อกรองมาจากฮอลแลนด์ตัวแลนด์
เหล็กแท้หนาครับ
นี่ท่อไอเสียตีมาจากสวิตเซอร์แลนด์ครับของนอกทั้งนั้นครับอะไร
สแตนเลส
ของนอกทั้งนั้น ไม่มีย้อมแมวครับดูครับดู สังเกตหมวกกันน็อกได้เวลาขับต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับมันแรง กันสะบัด ระบบเบรก ใช้เท้าลากเอาครับ ABS
คันเร่งใช้สายยาง
ดูครับดู
1 นิ้ว PVC
ครับดูรถซื้อแกงครับแรงได้ยังไงนะครับ ขอบอก คนโคกรถไถทองคำเจอเลยครับ สังเกตมือจับ handle ยาวนะครับ handle ยาวต่อจากนอกนะครับ มีสายไฟบำรุงพลังวางไว้ก่อนว่าเรายังไม่แข่งลงแข่ง ทั้งเสือผ้าใบมีทุกอย่าง
คันเร่งครับ ดูคันเร่งครับท่อยางสั้นครับ
การ เร่งก็มีนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ ตายไหมครับนี่ระบบเกียร์ ออโต้ครับกึ่งอัตโนมัตินี่ครับระบบเกียร์ กึ่งอัตโนมัติใช้มือขับดึง
ต้องคันเร่งที่อย่างนี้
นี่คันเร่งครับใช้เชือกผูกเอาดุ้มด้วยไอ้สายยางท่อ PVC บึ้นบึ้นนะ อย่าประมาทครับคันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆขอบอกครับ ดูแค่เกียร์ก็พอครับรุ่นนี้เข้าทีเดียวสับสองเลยนะครับ สับสองลากยกล้อ ไม่ธรรมดาจริงๆนี่ครับรถซื้อแกงจะแรงได้ยังไงครับ นี่เอาไว้ตอนไปออกแข่งครับ
ดูลายดูลาย ดูลายดูลาย
เวลาไปแข่งขันเราจะต้องเดินทางไกลก็ใช้เสื่อนี้ครับปูนอนครับ
อันนี้ฝีมือชุน
ผูกไปด้วย
ปะชุนด้วยมือของโบราณ
นะครับอุปกรณ์ครบครันครับเครื่องนอนหมอนมุ้งครบกัน เวลาไปแข่งขันไกลๆอยุธยาเพชรบูรณ์แล้วก็นี่แหละครับได้เสื่อนี้ไปปูนอนตามวัดครับ
ดูลายครับเสือตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับหายากแล้วครับลายนี่หายากหายาก
ดูครับดูลายครับ ครับดูไม่ธรรมดาครับผม รถซื้อแกงครับผม
ล้อก็มีประโยชน์ไม่ใช่เฉยๆเป็นที่เก็บไม้กวาด
เลี้ยงกันยังไง ใช้ได้ทุกอย่างครับในวันนี้
อเนกประสงค์
โอเคครับขอท้าคนโคกรถไถทองคำครับ ส่วนนี้นะครับ Honda Street นะครับผม กำลังปรับจูนแต่งซิ่งเสียงนี้ครับ ดูล้อครับล้อ
วางเครื่องใหม่ชาโด
ธรรมดาครับรถซื้อแกงเขา ใครสงสัยอะไรหายก็มาดูได้ แต่ก่อนใส่ตัวนี้ครับใส่ล้อหนามเวลาหน้าฝนใส่ล้อหนามนี่ครับ ใส่ล้อหนามวิ่ง แล้วนี่ถอดมาใส่ยางล้อเล็กแต่งซิ่งกระบะ
น่ามีอีกล้อหนามหนึ่งเคยเห็นไหมนั่นน่ะกำแพง
นะครับผม
อันนั้นรุ่นพวกโบราณ
ดูครับดูเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งล้อครับนี่ครับแต่ก่อนก็ใส่ล้อนี่ถ้าฝนตกหนักก็ใช้ล้อตัวนี้ครับ บิดแต่ละทีก็บิดขึ้นเขาไปเลยครับเหมือนในเมืองนอกเขาเอนดูโร
ของรุ่นนี้สั่งนอกครับไม่มีในไทย
นี่ครับ หาไม่ได้นะครับ
ดูความเก๋า สั่นไป สั่นไปทั้งคันไม่ใช่แผ่นดินไหวนะ
ดูครับดู
ล้อพาสั่น
เลี้ยงไม่เลี้ยงครับ ตัวนั้นครับแขนห้อยอยู่นะแขนห้อยอยู่นะใช่หมดครับ น่าสงสัยมาก ไอ้ที่ห้อยอยู่น่าสงสัยมากครับลูก
เครื่องมันหายไปไหน
น่าสงสัยจริงๆ เหี้ย
อันนี้เปิดเผยครับนี่ผมเปิดเผย ไม่ได้ทางผม
ตัวถังอย่างนี้ครับตัวถังอย่างหนึ่งครับนี่ครับวางล้ออยู่อีกที่หนึ่งนะครับผม
เครื่องอยู่ไหน
แต่ว่าลาประกอบนี่จะลำบากขนาดไหนครับดู นี่ยังไม่เจอแฮนด์นะครับแฮนด์
อะไร
เดิล นี่เป็นสเตอร์รุ่นต่างๆครับมาครอบเชื่อมไว้เป็น นี่เป็นโต๊ะไว้นั่งนะครับ นี่เป็นตะเกียงแก๊สเจ้าพายุรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก ประมูลมาได้จาก ประเทศอเมริกาครับ ประมูลมาได้จากอเมริกา 300 US ครับผม
เขาไม่ให้ทำอะไรครับ ไปใต้หนู
ดูครับดู รถซื้อแกงจะแรงได้ยังไง วันนี้รีวิวให้ดูครับ